นึกแล้วแต่ผมไม่รู้จักความเชื่อได้ อ๋อ ผมอยากโดนนี่ เอ้า อยากโดนครับ ก็ได้ ผมไปส่งให้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทางลัดไม่ไกลแรงนะ รอมคนในพื้นที่นี่ ยัดดูรถน้องๆ บริษัทมาตกไปโต๊ะไหม มันกินการถน้ำไกลก็เบอร์ นี่ต่อเดียวออกจากนี้ก็เข้าข้าวนะ เข้ากล่องม่วนนะ เข้าที่เอกตอนเรียนนะ แล้วก็เก็บพูดไปไม่ไกลแล้ว ก็รัตนา น้อยไปน้อย ก็เข้ากาปาง ไปน้อย อย่าทำท่า ถ้ากูขับเองกูเลย นักกูเลย เข้ากาปางแล้วเลี้ยวขึ้นบางขันนะ เข้าบางขัน เข้าลำทับ เข้าลำทับแล้วมาแยกออกทางคลองท่อม คลองท่อมแล้วมาเข้าวังวิเศษ มันแกเข้าทางแล้ว มาเลย เข้าวังวิเศษ เข้าควนกุน ควนกุนแล้วบอกทำเล บอกทำเลกันเนี่ย เข้าลาดหัวยอด มาเข้าทำเลแล้วก็มันถึงเรียกกระดามันนั่นแหละ ไปเยี่ยมพ่อมึงไอ้ที่คลองท่อม พ่อมึงไปทำไรอยู่คลองท่อมอะ มันไปได้อยู่กับแม่มึงแหละ อ๋อ ลูกได้เปล่าๆ กู ว่าไรแม่กูไปโยแหน่งเหนื่อยไม่โตหาเลย ได้ผัวแล้วกันนะ ได้ก็ปล่อยบ้านนี้ รอมดองอะไรกันนั้น เอาไม่นะ ไปไอ้เสียเวลา มึงเข้าทางนาเบิ้ลที่ไม่แกว่า ไปออกนาโยง ขึ้นเขาประปา ไปออกเมืองลุงนะ เวียนขึ้นมาที่แยกรัตภูมิ เข้ามาแต่ออกไอ้ตองนุ้ยแล้วมาออกไอ้ควนกาหลง เข้ามาตองหว้า มาออกป่าเหรียญ เข้าย่านตาขาวตรงมานาโยง ยังไม่มาออกไอ้ที่อันดามันแกว่า อ๋อ เออ จริง ไปใส่คลองท่อมลาว ตั้งใจนมเปรี้ยว จริง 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 จริง
ผมแหล่ๆ ผมเดินไปว่านี่ แหล่ๆ มันไกลก็เบอร์เราต่อได้ตึ้น ควันคนบอตัน ควันเป็นมา ว่าพื้นนี่ตดล้น
ฮะ
ไปชนไม่ไปชนนี่ตดล้น
ไม่ว่านไม่พอมันล้นตด
ไร อันนี้ตดล้นโอเคนะ ไปชนไม่ไปชน
มันก็ไปแล้วใครว่าไรอ่ะ
การถต่อใดนี่
กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แพง อ๋อ ไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใครก็เลย มันลำบากไปเลย คนก็ไม่ไกลกี้ไหวใกล้ อ่ะ กันน้อยได้กันแล้ว เออ
ค่าโดยสารนะน้องเต่าดอยบอกจะก็ได้จ่าย
กาผมก็รักร่องรอยนะพี่ลุงนะ
ไอ้ไล่ไปที่แยกอันดามันตันจอนลอย เป็นเล่นผมว่า
ไอ้แกงเล่นก็กินแต่200ก็เอาพวกมัน
ไม่ใช่แก่นแล่นมาเป็นแล่นนี่การรถนะ
อ๋อแพง
ก็แลบ
ถ้าแพงก็อย่าไปมันเลย ผมไม่อายเพราะมันผมกดหัวขาด ผมบอกไอ้โรดเนี่ย ถ้าตึนไม่ไปก็ไม่ต้องแรง ว่าแพง200ไม่แม่เบียร์กินเตียง ไปอันดามันไม่ใช่แค่ เวียนต่างระเบิดซี่เนาะ
โอ้อย่างนี้แตกไปเลย เดี๋ยวไปแต่ปลานูเหล่าเล่า
มึงแหนงกูใช้อย่างแล้ว
อ๋อ จอดลอยเยอะ
200ถ้าปันนี้ถ้าตึนขับเองพวกไม่รอได้ร้อยนึง แต่ว่าผมก็ขาเจ้ารถร้อยนึง
กำจอดลอยแล้วนะ แกตื่นตันขึ้นตันหลอนผม
เราลงอีกไปไม่ไปอ่ะ
แกตื่นครับแต่ประมาณจอดลอย
ได้แต่มันได้200ก็ได้ไปลงเห็นดูคนจนผมขับรถก็ไม่ใจเลือดนางไม่ใจเลยพี่อ่ะลำบาก ข้องใจข้องแชนแพงอีตายแล้วแต่ว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังค์ทอนมาก่อนนะมามัดจำก่อนสักร้อยนะ
ไอ้ไรก็
เอาเบี้ยมามัดจำก่อนสักร้อย
เฮ้ตันไม่เชื่อผมนัดหลอนดัน
ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากว่ายอดไปตรงตับเตียงผมก็200มันว่าได้ไปตึงตับเตียงจะให้ร้อยเดียวเท่านั้น ใช่มันว่าผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเจ้าคนถึง ไม่รอยแรงปลื้อลาวเพื่อนว่าวันนั้น มันแรงอะโตกเลยมันว่าเปลืองมันเพราะเราก็เบงพีมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแปลมันนะที่บ้านลาว คนลาวผมคนลาว
มันหนุ่มบานัดเนียนแล้ว
ไม่ติดตำเรือแล้วผม น้ำมันก็แพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส
รถยนต์
รถเครื่อง
รถเครื่องนี่ติดแก๊ส
คันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่กับเมียใจผมตกไปตั้งโก้ไว้แล้วก็เอาตั้งไม้มาแล้วกันผมมาจ่ายเบี้ยก็ที่กับตาผมติดแก๊สก็เลย
นั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน
ไม่เอาเปลือกก็เอาแต่ผมไม่ให้
บ้ากันกูเลย
ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนายกับหมากแล้วเที่ยวไว้ยอดเที่ยวนี้บ้านเราดีตั้งด้านเต็มเม็ดกลางล้น
เห็นแมวไปกันกว่าบ้านมั่งดัน
ไอ้แม่มึงเอาตำลงนะ
เจ็บได้
ด้านในไม่ใช่ด้านอัด
หมวกกันน็อกตื้อไปมั้งไอ้ถ้าไปไหนปลอดภัยก็ว่าแล้วใส่หมวกเปิดไฟใส่หมวก
นั่นในพวกหมวกกันน็อกอย่างน้อยแล้ววันก่อนแม่ไอ้มา พอก้าวลาดตึงได้กว่าพอลุงปลานาก็จับหมวกกันกับผมจัดปน
ใช่
ไม่โรไม่โตตื้อเห็นว่าก็จับหมวก
ก็จับโบไม่ใช่
ไม่โรนะเอ็นจับกันจ้าจับบูยัง
ตกจับได้กันแล้ว
หวาน ผมมาตกจับผมไม่ผมจะลาดแล้วผมแหวกกาลาดซอด ผมเจอลูกแต่งจีนน้อยนึงแควกกินเนื้อจ้าแล้วผมตับหมวกกรอบ ว่างอีตึงนายหมดมันก็บู๊กอกจ้า
นายเลยตีบูแหละแต่งกินเป็นมวก
มารัวนายอันตะเกตาลายคนแก่ คลองบอดีไอ้ผมงั้น แกใส่แว่นตาดำตึงแสงแดดมันซองมันเถียงเห็นเปลือกแตงเกี้ยวเกี้ยวแกว่าอ๋อตาหันพลานพานเลยน้องมา คลองผม
บาชาติแล้วจำโย
นายดูไปลองเออจำโยละมา
นี่เมาไม่ครับอันจำโยจะกินเหล้ากับรถนายก็ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์วันนี้ก็แก้บวชเมาไม่ครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง
ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแหวเซเว่นนะ เราซื้อนุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติ
ใช่ละเปล่า
นั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองเมืองไก่ชาติแล้วการนมเปรี้ยวสักปองเมืองไก่ชาติไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลย
อ๋อมันดับกลิ่นเหล้า
ดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่รู้แต่ถ้าว่านายจะไปครั้งคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม
ไอ้ไรไร
อ๋อว่างเพื่อนไปเยี่ยมเมื่อเช้า เรารู้จักป่าโตมานะ
นึกว่ามันแหน่ดีดี
ไอ้ตัดล่นไปจนนะนาย ค่ารถ200นะ
ก็แลบ
เพราะมันลำบากไปลงเออ
แกไอ้ปลอดภัยนั่น
แม่เฮ้ยแม่ไม่ต้องกลัวแต่ไปกับผมมันไม่
เว้นยางรถหัวลานแวว
ไอ้นี่พอดีบวชเกาซ่า
ย่อยยางรถบวชแล้ว ใช่ไหมเปลี่ยนใช่ไหมยางรถเส้นหนึ่งเต่าได้อะ
ตามใจตามได้มันมาไม่เบียเปลี่ยนพี่น้อง ไม่มีเปลี่ยน แค่เอียนไปก่อน
ใช่
ตั้งไม่ไกลพ่อผมมาครอบครัวต้องดูแล
อันลูกเมียก็ยังไงนะ
ลูกเมียงา8 คนครับแต่ว่าลูกผมมันไม่มี
อ๋อ ได้ลาวแล้ว
แต่ตามลูกเมียมาเจอ ฮันเลยว่าลูกเมีย8 คนแต่ลูกผมมันทำไม
อ๋อ อันมึงเลี้ยงลูกเพื่อนแล้วกันนั้น
ลูกเพื่อนเพื่อว่าลูกเมียอ๋อแรงหยาคนไม่เข้าใจเปล่า ไม่รู้กว้าง
ผมนุกกูแหละ ไอ้รถนี่เจอนานแล้ว
แล้วก่อนออกมาแล้ว
อ๋อ แหลมได้ต้อยกับรถเครื่องนี้กู
แหลมได้จนไงคนตามอ่างนี่
ไอ้รถเครื่องนี้ เจอรถว่าใจตั้งเลยไอ้เหมือน
ฮะ
ว่าเจอรถว่าใจตั้งเลย
ไม่ได้ลาว ไม่ตั้มรอมบอกอย่างกัน
ไอ้ดาวว่าป้อน
ป้อนนะ
เขาว่าไอ้ป้อนดื้อรถ
ตอนแรกผมเป็นคนป้อนรถเหรอพี่ลอง ผมแลนักแล้วตอนนั้น ผมบอยโรผมเกิดมาตั้งอายุปนนี้ไม่เคยป้อนรถผมไม่ชอบป้อนรถ อันกันก่อนที่เขาได้ยึดรถอะไร ผมบอกผมไม่ป้อนนั่นแหละ
โอ้ นึกว่าตื้อแท็กซี่
ไม่
แต่เจอรถ
ครับ แม่ยายซื้อให้
แม่ยาย
ครับแม่ยายซื้อให้แม่ยาย
แข็งนะแม่ยายเขาซื้อเราได้ลูกเกย
อ้าวเราโยแม่ยายรักล่ะ ลูกเกยแกซ้ำคนแกรักผมมาว่าเพื่อนแม่ยายอัน
ลูกเกยซ้ำคนลูกเจ้าแกซ้ำเจ้าเลย
ไม่ลูกเจ้าแกคนเดียวแต่เมียผม แต่ลูกเกยอันซ้ำคน
ไอ้
เฮ้ย
หันซอยอัน
กูแหลมนักกันเว้ย
มานักไหมไม่ใช่ขึ้นปลอมันเตียงสามคนเดี๋ยวเราลูกเอ้ยกันนี่
เออ
มันก็ไปตรงนักร้องครับครับครับได้ครับได้ เดี๋ยวไปกับผมปลอดภัยแน่นอน
แกดีอัน
แม่เฮ้ยแม่คนแก่ๆจอพี่ตายรถผมกันเนียนไม่ใหญ่ลุ่มมืด ผมโรผมเส้นทางอัน โดนใจให้ไปลุ่มบุรทานลงในคลองดู
ผมไปดีไหมวะ ควันแรกกันแล้วผมเจียวเจียวเจียวนั่นนี่ มึงก็อยากกล้าแรงดิ ควันแรกกันแล้วนะ
มันก็ไปเร็วๆตายอย่าช้าละ นี่จอยมเปลืองมันเพอดิ
อย่าเปลืองมันเพื่อว่ารถกูเครื่องไม่จะติดนี่
มาก็ผมจอดเจ๊ๆกับเปลืองมันจอยมันรัว
อ้าว
ไม่ตัดเครื่องงำกินมันเหมือนกันแหละนี่ว่ารัวเต็มจานแล้วนี่ เนี่ยเดี๋ยวก็เอายารูปมาต้มน้ำติดแล้วแหละ
อ้าว
ไม่อุดเจ้าเบียร์ไหนมาอุดล่ะ
ตั้งมันกี่บาทอะอุดนึง
มาที่ทำเรื่องไหม หาเวน่า
ไปได้
เดี๋ยวผมกลับรถเดี๋ยวผมกลับรถแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว แน่ๆไปลงดอกแจตีดิ
โอ้ เดี๋ยวมึงกลับมาเองเจ้
เออลืม
ไม่ปัจจัยดอกแจรถมึง
ไม่ดอกแจไม่จ่ายก็ผมการอาชีพไม่เรียนใส่อาชีพไม่เรียนต่อใจตรงนี้
อ๋อ
ต่อใจตรงอะไรทำงานเลย
ไปได้
ครับเดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน ในผู้โดยสารมาแน่แล้ว
บ้ากันจริงอะไรแล้ว ยืนอยู่ล่างมึงงั้นหัวรถ
เออลืมแล้วพอแล้วผมบ้าจริงแล้ว ใช่แล้วผมบ้าพอแล้ว ฮันวันนี้คนแก่คนหนึ่งใจผมไปตรงที่บ้านแก บอกผมหันหัวรถถึงผมไม่เห็นแกก็เลยผมไปบอล ไปถึงบ้านแล้วแกตัวไอ้ลงมารับ ผมว่าให้แกเดินมาบ้านผมแต่ผมก็ลงไปตรงบ้านแก บ้านแกอยู่น้อยถึงก่อนบ้านผม
อ๋อ
แล้วผมกำแล้วเมียไม่ให้ไปตรงครับผมไม่ปอเต้ามารับ
ก็อย่างไรแล้ว
อย่า
เฮ้ยนายปอเต้ามารับ
อ๋ออย่าเราได้กับปอเต้านานแหละนี่
เนี่ยแม่เต้ามึงละ
แม่เต้าผู้ของจ้ะ
อ๋อ จงเอากันเพื่อตั้งเรื่นละ
ไม่นกกี่ตายหลังที่แม่ยายไปได้กับผม
อ๋อ เปรตกันกูแหละ บาดหลวก
ไปเดินทาง
เออไปได้
ขึ้นนะนะเมาขึ้นนะ
ปลอดภัยนะ
เออไม่ไปกับผมไม่ต้องกลัว เชิญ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 
ลาก่อนพี่น้องเออปลามไปมาแล้ว
ให้โชคดีและบารมีปอตันไกลคุ้มครองน้องเออ ให้ดังยิ่งๆขึ้นไป นักร้องเรามาท่าน
โอ้ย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  นักร้องเลื่อนลงแล้ว ไอ้เจ๋งมาเลยนักร้องปลาลงแล้วดิ